อาณาจักรอยุธยา สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง แคว้นสุวรรณภูมิเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้าและการเมืองที่เจริญรุ่งเรืองในภาคกลางของไทย เป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญและเป็นที่มาของราชวงศ์สุวรรณภูมิที่มีบทบาทสำคัญในการสถาปนา แคว้นละโว้ เป็นรัฐการเมืองที่สำคัญในภาคกลางของไทย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองลพบุรี สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ทรงทำสงครามกับเมืองฝ่ายเหนือหลายเมือง เช่น เมืองชากังราว เมืองพิษณุโลก เมืองเชียงใหม่ หรือเมืองนครลำปาง ทรงผนวกอาณาจักรสุโขทัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา สุโขทัยจึงกลายเป็นหัวเมืองเหนือที่อยุธยาใช้เป็นในการขยายอำนาจขึ้นไปยังหัวเมือง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้กล้าหาญ ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่าและทรงขยายอาณาเขตของอาณาจักรอยุธยาให้กว้างไกลไปยังหัวเมืองเหนือ เช่น ล้านนาและเมืองต่างๆ ทำให้อาณาจักรมีความมั่นคงและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ปัจจัยที่มีผลต่อการสถาปนาอาณาจักรอยุธยา ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ชัยภูมิที่ตั้งเป็นเกาะมีแม่น้ำสามสาย ได้แก่ เจ้าพระยา ป่าสัก ลพบุรี ล้อมรอบความอุดมสมบูรณ์ของที่ราบลุ่มแม่น้ำ เหมาะแก่การเพาะปลูกและการประมง การเป็นศูนย์กลางคมนาคมทางน้ำ เชื่อมต่อหัวเมืองและออกสู่ทะเลได้สะดวก ความเจริญของอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรอยุธยาเป็นราชอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในหลายด้าน ทั้งด้านการปกครองที่มีระบบชัดเจน ด้านเศรษฐกิจที่เจริญจากการค้าขายกับต่างประเทศ ด้านศิลปวัฒนธรรมที่มีความงดงามและเป็นเอกลักษณ์ การเสื่อมของอาณาจักรอยุธยาเกิดขึ้นจากหลายปัจจัย โดยเฉพาะความอ่อนแอภายในและภัยจากภายนอก เช่น การแย่งชิงอำนาจในหมู่ขุนนาง การขาดผู้นำที่มีความสามารถ การละเลยการฝึกทหารจนขาดความเข้มแข็ง และการเสียกรุงอยุธยาครั้งที่สองต่อพม่าในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ซึ่งเกิดจากการขาดแคลนเสบียงอาหาร และการถูกตัดขาดจากหัวเมืองรอบนอก พัฒนาการของสถาปนาอาณาจักรอยุธยา เริ่มต้นจากการรวมตัวของแคว้นสุวรรณภูมิและละโว้ภายใต้การนำของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง ในปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ปัจจัยที่เอื้อต่อการสถาปนาคือ ทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำหลายสายเหมาะแก่การทำเกษตรกรรมและคมนาคม ความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์จากพื้นที่ที่เป็นเกราะป้องกันข้าศึกได้ดี ประเพณีอาณาจักรอยุธยา ได้แก่ งานยอยศยิ่งฟ้า งานลอยกระทงตามประทีป ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ